สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานประวัติศาสตร์ท้องถิ่นค่ะ สวัสดีค่ะ อยากจะรู้ว่ารูปปั้นที่อยู่ศาลาหมู่ 7 นะคะแม่นความเป็นมามาจั่งใดคะ
รูปปั้นตัวนั้นไอ้ของพยาบาลผู้เพิ่นเป็นตั้งบ้านหนองแคนน้อย มาตั้งแต่ปี 2485 เพิ่นเป็นผู้มาก่อตั้งต้นกำเนิดของบ้านหนองแคนน้อย บาดนี้เพิ่นก็มาตายเพิ่นเป็นนายพรานมางูเห่ากัดเพิ่นก็เลยเฮ็ดรูปปั้นขึ้นมาเป็นอนุสรณ์ไว้เพื่อลูกเพื่อหลานว่าผู้ก่อตั้งบ้านหนองแคนน้อยเฮานี่เป็นผู้ใดเป็นผู้จังใดให้ลูกหลานเหลนหลอนมาผู้นั้นผู้นี้เขามาได้ฮู้จักว่าผู้นี้เป็นผู้ก่อตั้งบ้านเฮาผู้แรกผู้เดิมเลยครับ
แล้วก่อตั้งนี่ก่อตั้งตอนปีใดคะ
เป็นนามของมันหนองแคนน้อยนี่ที่แรกเขาเอิ้นบ้านคำขี้ช้าง บาดนี้ก็ขึ้นมาทางราชการก็มาตั้งให้ปี 2485นี่คันจำบ่ผิดล่ะก็เดี๋ยวนี้ประมาณจักปีละไล่เบิ่งเอาจนโดนแล้วล่ะ มาจากไอ้ทั้งจากอุบลทั้งมันปลาข้าวดอนซี่เพิ่นขี่เกียนขี่หยังมาแต่ดงหนาป่าทึบเสือสร้างโอ้ยบ่ได้ยินหูออกหูเข้าดอกเพิ่นมาน่ะจังได้มาตั้งอยู่พี่นะเพิ่นตายหลายปีแล้วล่ะเสียชีวิตไปหลายปีแล้วล่ะ
เพิ่นคือได้มาตั้งบ้านอยู่พี้ค่ะ
เพิ่นหนีมาหาหม่องเฮ็ดหม่องอยู่พาลูกอยู่พุ่นมันบ่พออยากพอกินหนีเขามาหาจับที่จับจองมาฮอดหม่องพี่ล่ะเป็นตาอยู่ตาเซากะเลยพาลูกขึ้นมาอยู่แต่สองครอบครัวสามครอบครัวจนเป็นสามหมู่เท่าปัจจุบันนี่ขยายกันออกหลาย
เอาสวัสดี
สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
คือหนูขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อยากรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของวัดอาเยอะค่ะ
อ๋อไม่ใช่วัดอาเยนะลูกจะบอกให้ วัดไอเย ออ่างไม้หันอากาศยอยักษ์ อ่านว่าไอ
ไอเย
ถ้าพระผู้ชายเรียกว่าพันเต เห็นไหมเวลาเราอาราธนามะยังพันเตวิสุงวิสุง แต่ถ้าเป็นวัดภิกขุณีจะเรียกว่ามะยังไอเยนะเรียกว่าเป็น ใช้คำกับไอเยนี่ก็คือกับภิกขุณีนะ มาก็คือในปีพ.ศ. 2056 ได้มาคณะสิกขาธรรมปาละเถรวาทะที่อยู่กรุงเทพ ท่านได้มาสร้างที่นี่ แต่ว่าก่อนจะมาสร้างนี่ก็จะมี ไอเยที่อยู่นี่ก่อนคือ แต่ก่อนท่านเป็นครูที่โรงเรียนหนึ่งนกทา แล้วท่าน ลาออกจากครู มาบวช แล้วท่านมีที่อยู่ตรงนี้ประมาณ14 ไร่ท่านบริจาคให้เป็นที่สร้างของวัด พอดีก็มาซื้อที่เพิ่มเติมอีก2 ที่ แล้วก็มาสร้างในปีพ.ศ. 2556 เนี่ย แต่นี้ก็สร้างมาเรื่อยๆสร้างมาเรื่อยๆมีคณะสิกขาธรรมะจากกรุงเทพ มาร่วมสนับสนุนมาสร้างให้ เงินทุกบาทเป็นของคณะสิกขาธรรมะ โดยอายีปัทมะนี่เดี๋ยวนี้ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส ขึ้นไปเป็น ประธานสงฆ์ นะแต่ที่นี่เดี๋ยวนี้จะเป็นอาเยสุทัศนะเป็นเจ้าอาวาสนะคะ มีภิกขุณีอยู่ ตอนนี้ธรรมดาจะมี5 รูปนะถึงจะสามารถสร้าง ทำงานกฐินได้ เป็นบุญกฐินได้ ตอนนี้ก็คณะเนี่ยจะกลับบางทีก็จะไปอยู่ตรงนั้นบ้างอยู่ตรงนี้บ้าง อยู่อินเดียอยู่ศรีลังกาอยู่สุราษฎร์ธานีอยู่โคราช และก็นอกจากนั้นก็มีอยู่ที่จตุปริสากรุงเทพ พุทธมณฑลสาย 5อยู่เมืองแฟร์แบงก์ก็มีนะ7 8 9 แห่ง คณะนี้จะสนับสนุนเพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากมาหนูอยากมาสร้างกุศลที่นี่จะมีเทพพรหมเทวา ท่านเทพพรหมเทวาอยู่ตามต้นไม้ต่างๆเพราะฉะนั้นก็ถ้าหนูอยากมาให้มาเลย แต่นี้จะให้หนูสังเกตดูนะจะมีเสาต่างๆนี่ ทั้งหมด 19 เสา เป็นชื่อของวัดที่อยู่ประเทศอินเดีย ให้หนูศึกษาเริ่มต้นจากตรงนี้ วัดเวฬุวันวิหาร วัดเวฬุวันเนี่ยเป็นวัดแห่งแรกของอินเดีย ที่พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยสร้างถวายแด่พระพุทธเจ้า ให้หนูอ่านไปนะ อ่านไปแล้วถ่ายรูปเอามีวัดอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
คือ อยากจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับประวัติของภูสูงอะค่ะ
ได้ ก็พอดี กูมีข้อมูล เป็นข้อมูลจาก คนที่เคย ไปปฏิบัติ พระในภูสูงรูปแรกที่มาอยู่ภูสูง ก็คือพ่อสังวานอุปสาร อดีตผู้ใหญ่บ้านหนองแคนน้อยหมู่ 17เขาเคย ขึ้นไปปฏิบัติพระที่มา จำพรรษา วิปัสสนาอยู่ในวัดภูสูง ตอนนั้นยังไม่ถึงยอดเขา ครั้งแรกเมื่อปี 2534 มีพระอาจารย์นาน ไม่ทราบฉายา คนบ้านนาหนองใหญ่อำเภอเสนางคณิคม อำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญ ในสมัยนั้น มาวิปัสสนากรรมฐาน อยู่ที่ตาดไฮ ซึ่งปัจจุบันนี้ตาดไฮนี่จะเป็นทางผ่าน ขึ้นไปยอดเขาสูง ขึ้นก่อนจะขึ้นภูสูงจะมีตาดไฮทางขวามือ จะมีชะง่อนหินสองก้อนเป็นช่องแคบ แล้วจะมีต้นไทรที่บ้านเราเรียกว่าต้นไฮ เป็นไทรย้อยที่อยู่ตามภูเขาตามป่า หน้านี้แหละมันจะมีหน้าแล้งเนี่ยจะมีลูก มีผลเยอะ นก หรือว่าสัตว์ กินผลไม้เนี่ยจะมากินอยู่ อย่างมากมาย พระอาจารย์นานนี่ เขาเห็นว่าภูสูงนี่เป็นทำเลที่เหมาะ มีหน้าผาสูงชัน แล้วก็มองเห็นทิวทัศน์ รอบ ทั่วอาณา ไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอเลิงนกทา ทางอำเภอเสนาคณิคม หรือทาง ชนุมาน ภูเขาลูกนี้ถ้าขึ้นไปตรง ทิศเหนือที่เป็นสูงชันหน้าผาสูงชันจะเห็นได้ไกลมาก หลังเขานี่จะมีบ่อน้ำ หลายบ่อ ประมาณ7 บ่อ และตำนานเนี่ยเมื่อก่อนเขาบอกว่า เมื่อในเดือนมีนาคมหรือเดือนมกราคม จากเดือนมกราคมถึงมีนาคม จะมีแสงไฟขึ้นทุกวันพระ ขึ้น จากบ่อน้ำจะเป็นลูกแก้วกลมๆ ใหญ่ใหญ่ เท่าสองกำปั้นเนี่ย มันจะลอยขึ้นผุดขึ้น จะมองเห็นได้ไกลมาก สมัยก่อนคนเฒ่าคนแก่อยู่แถวหนองยางห้วยสะแบกโคกสำราญภูกอกา ถ้ามองมาทางทิศตะวันออก ตอนค่อนรุ่ง ตี 3 ตี 4จะมองเห็นลูกแก้วทั้งเจ็ดลอยขึ้นพร้อมกันแล้วก็สว่างจ้า หน้าเลื่อมใส ทีนี้พระอาจารย์นานเนี่ยเขาก็เลยมานั่ง ก็อาจจะมีความโลภหรืออะไรก็ไม่รู้ ก็เลย อยู่ไม่นานประมาณ ไม่ถึงพรรษาหรอกก็ ตาย พิงต้นให้ตาย พ่อสังนี่ก็เลย บอกข่าว ญาติโยมก็เอาลงไป ฌาปนกิจ พระคนนี้ก็เลย พระตายเขาเรียกเลย มรณภาพ อยู่ต่อมาก็มีพระ รุ่นใหม่ เที่ยวขึ้นไปแวะเวียนอยู่เป็นประจำซึ่งเขามุ่งหวัง อยากจะได้ลูกแก้วตรงนี้ จนหลายปีต่อมามีชาวบ้าน ม่วงกาชังคนหนึ่ง เขาก็มองเห็นนี่แหละเขาก็เลยไปหาอาจารย์ดังๆมา อาจารย์ดังๆนี่ มา ทำพิธี แล้วก็เอาลูกแก้วไปได้ ทราบว่าเอาไปได้ประมาณ4 ลูก ทีนี้ก็จะไปแบ่งกันไปแบ่งกับคนที่พามา คนบ้านม่วง แต่แบ่งกันไม่ลงตัว โดยการฆาตกรรม
เริ่มอยากจะรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเขื่อนน้ำห้วยสะแบกอะค่ะ
ครับ เป็นประวัติของอ่างเก็บน้ำสะแบกเนาะครับ แรกเริ่มมันพอดีมันเกิดน้ำท่วม ฝ่ายทาง ลงพื้นเนาะก็ราษฎรตำบลอันปันปาสิย่างนี่ล่ะเพิ่นก็เลย ได้ส่งเรื่องขออันเข้าทางกรมชลประทาน เพื่อขออันให้มาสำรวจสิสร้างเขื่อนได้บ่ อันเป็นอ่างเก็บน้ำเนาะว่าป้องกันน้ำท่วมเขา แล้วก็เก็บกักน้ำไว้ให้เกษตรกรใช้ยามแล้ง ก็เลยเพิ่นมาสำรวจแล้วก็เลยได้ ทำการ อนุมัติงบก่อสร้างในปี 2529
แล้ว สร้างมาเพื่อหยังคะ
เพื่อ น้ำไว้สำหรับการเกษตร ราษฎรจะได้ใช้ยามแล้งน้ำ แล้วก็ป้องกันน้ำท่วมเนาะที่แรกน้ำท่วมมัน ได้กักน้ำกันสองห้วยคือห้วยสะแบกแล้วก็ห้วยแพ ที่ได้กันเป็นทำนบดิน กันน้ำ ความยาวก็ประมาณ 1,932 เมตรสำหรับทำนบดิน
ผู้ใดเป็นผู้สร้างคะ
ของผมชลประทานครับชลประทาน
สร้างมาโดนแล้วบ่คะ
ปี 2529 นี่ก็ ปี 68 เนาะปีนี้ 30ก็ประมาณ 30 กว่าปี 37 แล้วเข้าส่งน้ำให้พี่น้องเฮาอีก3ตำบลมีตำบลบุงค่า โคกสำราญแล้วก็ไร่สีสุข เก็บกักน้ำได้ตอนแรกเพิ่นที่เพิ่นสั่งรอบแรกนะเก็บกักน้ำได้26 ล้าน 8 แสนลูกบาศก์เมตร แล้วก็มาทำการยกระดับขึ้นอีกเดี๋ยวนี้ ช่วงปัจจุบันนี้เก็บกักน้ำได้30 ล้านลูกบาศก์เมตรเพิ่มขึ้นอีกประมาณ4 ล้าน
เป็นหยังคือได้มาสร้างอยู่นี่คะ
เพราะว่า พื้นที่เพิ่นมาสำรวจแล้วเนาะพอดีมันเป็นสองห้วย สองห้วยได้มา พอดีน้ำมันสิเพิ่นว่ามันสิเพียงพอต่อการ ให้ ราษฎรใช้นะให้ เกิดประโยชน์